พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธะพุทธะธรรมะ
ว่าดีๆ แหน่แม่เนาะ ผีมาสามตัวเลย เร็วๆ ว่าอีก ว่าอีก เอาใหม่ เอาใหม่
แค่ใส่มันเลย
เออ ว่าใหม่ ว่าใหม่ นะโมพุทธายะใหม่ มันจั่งสิบ่มา
นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะ มายา มณีนพรัตน์ ชิสัตถุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธะอนุญาตมาดุยาเจนะพุทธา อภิธานังวารังตังสีวลี ตวะเสนัง สามิตัมโส พุทธาธรรมาสังโฆ ปุเจมิ
กราบพร้อม กราบ เออ มันจั่งสิขลัง กราบสามเทื่อตั๊วเนาะ ผู้ใดพากราบพระเทื่อเดียว นั่งดีๆ กะ เออ เออ